สายไฟยัง ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่รับชมทางช่องไหลสามัญชนนะครับวันนี้ผม มาเฮ็ดไก่ครับเชฟกำนะครับเชฟกำทางตรงคนเดิมนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สำหรับกับผู้ที่รับชมคลิปนี้ครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความโชคดีครับเราไปดูกันครับผม ครับสวัสดีครับ
อย่ายกแห้งมันสิหลุด
สวัสดีครับเชฟกำครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรครับผม
มาสิอบไก่ครับอบเทียบเกลือ
อบไก่สู้กันกินเนาะ
แก่มือครับมือล่าสุดใหม่
เอาจากโตมานี่
มื้อนี้เอามาสาม
สาธุ
แก่ตัวจากสามตัวมื้อนี้บ่มีพลาด
กันไม่รอบนี้ไม่รอบนี้ปิดครัวบ่ต้องเปิด เห็นหรอ
แม่นตาเปิดปีหน้าครับ
ครับแต่มีเครื่องอย่างแนวเครื่องมึง
เครื่องใส่พริกตะไคร้กระเทียม
พริกตะไคร้กระเทียม
ครับ
พริกไทย
พริกไทย
ยังอีก
รสดี
รสดีขายบ่ได้
เอา แม่น
น้ำปลา
ซ้ำที่มีก่อนครับตอนนี้
ทำที่มีเนาะ
ซ้ำที่มี
ครับ เราไปเบิ่งช่วงอบกันนะครับผม โอ้สีผมใหม่นี่มันสุดยอดอีเนาะ
ลอย
เคลื่อนสียังแนวนี่
สี
<laughs>
บ่มีชื่อสั่งตั้งชื่อนะ
สีฮิป
สี
<laughs> เป็นสีแหล่ๆ <laughs>
สีดูหุ่ม วะ สีดูหุ่มอยู่วะ
บอกเอาต่อยหน่อย
มันสิ
กับบรรยากาศของทางไหลสามัญชนนะครับ ห่างจากตัวอำเภอประมาณ6 โลนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดศรีสะเกษ66 กิโลนะครับ กับบรรยากาศบ้านๆของทางไหลสามัญชนสวนหิมพานต์นะครับผม แล้วช่วงม่วงหิมพานต์เขาตำม่วงหิมพานต์กินมั้งบ่
ได้ โอ้อันหน่วยมันน่ะบ่
หน่วยมัน
ได้โอเคอยู่เลย
รับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะเวียนได้นะครับ
จอดพักรถพักหยังก็ได้ครับ
มาได้ครับมากินมาเลาะได้ครับ สำหรับผู้ที่เขามาก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้ววันนี้สิอบไก่สู้พี่น้องกินพี่น้องมา6 คน 7 คน 8 คนหมดแล้วครับ วัตถุดิบนี้ได้จากทาง ไร่นะครับไปห้าวเอา นิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ เอา สิอบ2ตัวครับ
แก้ว
ส้มตำเนาะ ส้มตำอยู่ในไอ้แก้วอยู่ในบ้านบักคำ เดี๋ยวมาโหลด นั่นน้ำไปเตยอยู่ในขวดนั่น
อร่อยบ่ล่ะ
คือมีหนังไปเตยการแถวแต่
หน่อย
สมุนไพรครับ
บำรุงร่างกายดูแลหัวใจ
บำรุงจิตใจ
มึงจิตใจมึงนี่ต้องควรกินบักตุ้ยมึงเดี๋ยวกูสิสองอยู่
แสดงว่ามึงเหิด ส่วนนี้มึงเหิดแห้งนะ
<laughs> ลูกน้องเสียกรรมเขา ลูกพี่มันจะได้ลูกน้องกระยาน้ำกลนห้อยมันสั่นแหละ
ว่า
มักไก่ตัวนี้นี่ตัวที่200แล้วครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งช่วงตอนเขาอบกันครับผมไปแล้วครับผม ใส่บักกัก <laughs> ต่อยเอามึงมีปัญญาต่อยลงมาเอาเลย
อุ้ย ฮะ
เขารถยังวะผมไปกกม่วงเนี่ยกกคง
เอาจังหน่วย
สองสองเลย
เออ yes
มึงเอาตีนลัด <laughs> มึงต่อยมึงเอาตีนลัด
สู้ขึ้นเลย
เอาสองเลยได้บ่
อีกด้วยนึง
สู้ขึ้นนะเออ
เออ
คือบ่บอกว่ามันแหลก
โอ้ยก็แต่มึงสิสลาดนี่ล่ะ
โอ้เสียดาย มาเดี๋ยวพี่พูดให้หน่อย
โอ้แต่มึงหุ้งเรื่องบ่นี่
สุดยอดเลยอาม
โอ้เต้ขาดพึ่งเลย ป้าติทอม โอ้ขอเปิดแล้วมัน
ครับผมนี่ก็เดินทางไป โอ้ไกลกันนะครับอยู่บริเวณอยู่กลางสวนที่เดิมของเรา
โอ้บ่ตายไปตัวนี้ ปีนจนตรงนี้ไป
อ้าวไปครับผมในขวดนั้นเป็นขวดไอ้
กดน้ำครับ
<laughs> ไปอบไก่เนาะมันต้องใส่ด้วยเนาะ
ไอ้โอ๊ตไก่เอาไปเสียบไก่ เอาวัสดุที่เขามีแล้วครับ
เอา <coughs> เอาสองปี๊บเนาะ
นี่เนาะเดี๋ยว
สองปี๊บ
ไอ้โจ๊กมาดิ
อัน มือใส่นี่มันน้ำหยังก่อนครับมือใส่
บ่มีบักโจ๊ก ด้ามขวดคัก
มือใส่นี่มันน้ำหยังก่อนครับ
อะไรก็
มือใส่นี่มันน้ำหยังครับ
<laughs> ไอ้
โอ้ยชี
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
อ๋อ
ไอ้ อีชิตัน บักจอบมันอยู่หลังบ้านเห็นบ่บักจอบใส่อยู่บ่
ไม่ใส่กันแล้ว
ไม่ใส่แล้วครับ
พี่สีบูผิวหรอ
เอาอีกขวดนึงไปกรอกน้ำมาใส่ขวดนึง
นั่นน้ำทาง
นั่นใน แอง
นี่เมื่อมันโต๊ะอยู่นี่เอาไปกินอะไรเป็นนั่นนะ
เออ
เออ แล้วมันย่างง่ายกันมาสั่นเนาะ
เขาว่า ช่วงลงจากรถ
ผมว่าไอ้ายก็ไม่ได้กิ่งนะ ยังเขาแทบตายอ่ะ
อืม
บ่คนอันสาดใส่จักตัวใดคนเนาะ
อืม
น่าสิเหลื่อมๆแน่นนะ
ยังไว้แต่
ไก่ครับ
อืม
ตัวนี้ ไก่ประมาณตัวนี้ประมาณโลกว่าครับ
โลกัวเนาะ อืม
จัดส่งเรียบร้อย
สองโตนะครับมื้อนี้คันว่าเสียนี่เสียเบิดเลย
อุ้ย
โอ้โหตัดดินกันมับเลยครับ
นี่ยินนะ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อ้าวคุ้มปิ๊บปะนี่
เอาอีกแล้วผมมองข่อย
ใหม่เบิดแล้วงงกู อ้าว อีกตัวหนึงปะนี่โอ้ย
ครับอายครับ
ตัวแรกครับตัวแรกเลย
อืม
เอาใส่เบอร์เลยบ่สองตัวเลยบ่
ใส่สองเลยสองปิ๊บเฮียงกันเลย
อ่ะ ไป
อืม
ขอบจุดจ้า
บักตุ้ยคนเดิมนะครับเบิ่งมันสิจะได้อีกตุ้ย
กวดมันก็คือบ่ล้างแน่ล่ะกวด
<laughs>
ไป
คือสิกินจังได๋ล่ะทางในบัดนี้
จับ จับมันนี่ละจับมันนี่ละ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปล้างซะก่อนไปล้างซะก่อน
ล้างให้แน่มันสิแหย
ล้างซะก่อนอย่ามักง่าย
เป็นซี่ เป็นซี่เอาไปล้างให้เนี่ยเร็วๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง มัน ได้จับขี้ดินแล้วนะ
อาการขายเขาสิขายตัวละจักบาทนี่เอา
ขายบ่
<laughs> ไก่อบนี่
ไก่ตัวนี้ไก่สดน่ะ120ตัวนี้ ถ้าขายบ่
180มันใหญ่แห้งได้โลกว่าเนาะ
โลกว่าใหญ่อีหลี
กดไม่จ้ะ เอากดไม่ก็ได้
120 ค่า
ใช่ เอาขวดนั้นก็ได้มาแต่ล่างมันเป็นหยังมันสกปรกบ่
มันนอนอยู่
ครับกับเชฟกำนะครับ บางหันมันใหม่เดี๋ยวนี้เพิ่นเลยลงมือเอง
บ่ผ่านครับคลิปครับคลิป ปกติเขาสิอบทีละตัวผมอบทีละสองครับ
ตัวละสองตัวใส่เฟี้ยงเข้ากันละ
ไก่กันหลาย
ปิด มาได้ไปตำสมด้วยเนาะ
ออกมาได้ครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็น
ได้อยู่เนาะ
อันนี้ก็จะเอาเสียกไปมัดรถครับ
น้ำนัวมันตามจริงต้องมีถ้วยเด้ห้องไต่
แม่น
เอาน้ำไปเฮ็ดน้ำจิ้มนะ ถ้วยมัน
ตัวที่สองครับ
เดี๋ยว เอาเฟืองใส่บาทนี่ <laughs> โอ้ยสีผมนี่มันสุดยอดเลย <laughs> สีผม
โอ้สวยงามจริง
โดดเด่นเห็นแต่ไกล
สวยงามครับสวยงามตอน
โอเคเอาเฟืองใส่
เอาเครื่องใส่ก่อนครับ บ่ต้องใส่หนาเด้อครับเลย
บ่บางๆ
ต้องบางเพราะว่า
โอ้
ใส่บาง
จับใส่เลย
มันบ่ได้ยี่ออกไงมันก้อนใหญ่ไปเลย ใส่รอบนะครับ อาหารยอดฮิตของช่วงปีใหม่นะครับตัวนี้พวกนี้
ประมาณ
เอาก่อน
นี้ นี่ไฟแช็กปะ
ค่อยๆอบไปเนาะครับเนาะ ต้องใส่ไปรอบแรกซะก่อนจุดรอบแรกก่อน โอเคครับผม เอาครับถึงขั้นตอนการเปิดแล้วนะฮะ
มาลุ้นกันครับ
ถึงขั้นตอนการเปิดแล้วครับ ไปเบิ่งกันครับที่เปิดไม่หรอบ่เนาะ โอเคครับผมไปเบิ่งการเปิดนะฮะ
นะครับ เอามาลุ้นกันครับลุ้นไปพร้อมกันนะครับเนาะ
เหลืองนะครับเหลืองเหลืองครับเหลืองเหลือง ตัวนี้เถอะ
เอามาลุ้นตัวที่สองมานี่
ตัวสองครับผม เนี่ยแล้วมาคุบเลย
เอ้ย เขาว่ามันหล่มเลย
ล่ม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 ตั้งดีๆเอาตั้งดีๆตั้งดี
ล่มเสีย จังเหรอ
ตั้งดีๆเอ้ย
เอ้ยตัวนี้บัวทั้งสุกว่ะ
ล่มล่มขาติดเอ้ยกักมาใส่นะกัก จับขวดไปนะฮะจับขวด
จับขวด มือผมสิบ่พ่อง
ห่อนบ่ห่อนบ่
อยู่ดิ จับเอาไก่มันดื้อ
โอ้ยตัวนี้มันสุกเว้ย
มันสุกปานไหนเนาะเสียเนาะ
ถ้าเอาอีกรอบนึงบ่เฉพาะด้านขางมัน
ได้อยู่
อบขางมันซื้อพ่อนะ
น่าสิได้อยู่
โอเค อบขางได้
ตั้งโอ้ตั้งกลัวบ่เที่ยง
อีกรอบนึงครับอีกรอบนึงโอเคงามแล้วล่ะ
อีกรอบเนาะ
ครับผมสำหรับเรียบร้อยครับคลิปไก่ครับจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับหนึ่งไปเดี๋ยวหนึ่งกำลังใจครับไปครับขอบคุณครับผม